Welcome to Auto Cars ช่องที่นำเสนอ review รถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก และวันนี้เรามีสิ่งที่แฟนๆ รถหรูจากญี่ปุ่นรอคอย กับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ New Next Generation 2026 Lexus 700h Hybrid รถ SUV รุ่นใหญ่สุดจาก Lexus ที่ถูกยกระดับใหม่หมด ทั้งดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยี และระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่ทรงพลังและประหยัดที่สุดตั้งแต่เคยมีมา Lexus 700h Hybrid รุ่นปี 2026 มาพร้อมการออกแบบภายนอกที่หรูหราและดุดันตามสไตล์ flagship SUV ของค่าย Lexus เส้นสายตัวถังถูกปรับ ให้ดูเฉียบคมและลู่ลมมากขึ้นกระจังหน้า Spindle Grille ดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่กว่าเดิม แต่ปรับให้มีความกลมกลืนกับตัวรถมากขึ้นไฟหน้า Triple Winglet รูปตัว L ที่ให้ความสว่างคมชัดกันชนหน้าและท้ายออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกันด้านข้างโดดเด่นด้วยล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วลายใหม่ ที่ให้ความหรูหราและมั่นคงด้านท้ายมาพร้อมไฟเลดทอดยาวเต็มความกว้างของรถพร้อมโลโก้ Lexus แบบตัวอักษรเต็มคันที่บ่งบอกถึงความพรีเมียม ภายในห้องโดยสารของ Lexus 700h Hybrid ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเน้นความสง่างาม และเทคโนโลยีล้ำสมัยผสมผสานวัสดุระดับหรูเช่นหนังแท้ไม้แท้และโลหะขัดมันเพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความสบาย และพรีเมียมเบาะนั่งแบบ Captain Seat แถว2มาพร้อมระบบนวดปรับเอนได้ 48 ระดับพร้อมที่พักเท้า และระบบควบคุมอุณหภูมิอิสระทุกตำแหน่ง คอนโซลกลางติดตั้งหน้า Infotainment ขนาด 14 นิ้ว ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบ เครื่องเสียง Mark Levinson 21 ลำโพง ให้คุณภาพเสียงสมจริงระดับห้องคอนเสิร์ต และยังมีจอด้านหลังคู่ขนาด 11.6 นิ้วสำหรับผู้โดยสารด้านหลังอีกด้วย ในด้านสมรรถนะ Lexus 700h Hybrid รุ่นใหม่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V6 Twin Turbo ขนาด 3.5 ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง ให้พลังรวมกว่า 480 แรงม้าแรงบิดมากกว่า 700 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดรุ่นใหม่ล่าสุด ระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะ E4 ที่สามารถปรับแรงบิดหน้าและหลังได้อัตโนมัติช่วย ให้การขับขี่มั่นคงในทุกสภาพถนน และในโหมดไฮบริดยังสามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ได้ไกลกว่า 60 กิโลเมตร เหมาะสำหรับการขับในเมืองที่เงียบและประหยัดพลังงาน ระบบกันสะเทือน Suspension ถูกพัฒนาใหม่ ให้ตอบสนองได้ทั้งความนุ่มนวลและความมั่นคงในทุกความเร็วระบบออฟโรดเป็น Select ก็ได้รับการอัปเกรด ให้ควบคุมการยึดเกาะและแรงบิดในแต่ละล้อได้ละเอียดกว่าเดิมทำให้ Lexus 700h Hybrid พร้อมสำหรับการลุยทั้งทางเรียบ และทางสมบุกสมบันอย่างเต็มรูปแบบ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยจัดเต็มด้วยระบบ Lexus Safety System รุ่นล่าสุด รวมถึงระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control Lane Tracing Assist Blind Monitor และกล้องรอบคัน 360 องศา พร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับคนเดินถนนและสัตว์ใหญ่ ในเวลากลางคืนทุกระบบทำงานร่วมกับ AI เพื่อช่วยลดความเสี่ยง และเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ Lexus LX700h Hybrid ยังให้ความสำคัญกับความเงียบ และความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารมีระบบตัดเสียงรบกวน Active Noise Control และกระจกสองชั้นที่ช่วยให้ภายในรถเงียบสนิทแม้ใช้ความเร็วสูง อีกทั้งยังมีระบบกรองอากาศ nanoe ที่ช่วยปรับคุณภาพอากาศภายในรถให้สะอาดอยู่เสมอ ทั้งหมดนี้คือความสมบูรณ์แบบของ New 3 2026 Lexus 700h Hybrid รถ SUV ระดับเรือธงที่รวมความหรูหรา เทคโนโลยี และสมรรถนะไว้ในคันเดียวเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่พร้อมในทุกด้านทั้งพอ Welcome to Auto Cars ช่องที่นำเสนอ review รถ